สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีหรือว่าถ้ามีข่าวฟุตบอลอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยฮะเหมือนเดิมเลยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการทำงานหรือว่าการขับรถหรือว่าจะหาเครื่องดื่มที่ คู่กับมื้ออาหารนะฮะก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับโค้งสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่วันนะครับสำหรับโปรโมชั่นราคาพิเศษกับการไปชมเชลซีติดขอบสนามครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะเราจะพาไปชม2เกมเลยครับเกมที่วิลล่าเจอกับเชลซีแล้วก็เชลซีกับเซาท์แฮมป์ตัน2นัดครับในวันที่ 20-28 กุมภาพันธ์นี้ครับราคาพิเศษ 158,000 บาทราคานี้เนี่ยจะหมดเขตในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ครับที่ 0651585165 นะครับไปว่ากันถึงข่าวที่น่าสนใจฮะมีอะไรกันบ้างก็ ถือว่าเป็นการอำลานะครับสำหรับหนึ่งในทั้งผู้เล่นแล้วก็โค้ชที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานถึง 16 ปีนั่นก็คือเอนริเก อิลาริโอครับก็โค้ชผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยได้ยื่นใบลาออกจากสโมสรเพื่อเข้าร่วมกับโทมัสทูเคิลในบทบาทโค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษนะครับอันนี้ก็มีรายงานจากแมตต์ลอแล้วก็รายงานจากเดลี่เมลนะครับ ก็หลังจากที่ อิลาริโอ ลาออกจากทีมนะครับแมตต์ลอก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจไม่หาตัวแทนของเอนริเก อิลาริโอนะครับก็เนื่องจากทีมงานของมาเรสกายังมีโค้ชผู้รักษาประตูอย่างมิเคเล่เดแบนาดินนะครับแล้วก็วิลลี่กาบาเยโรอดีตนายทวารของทีมซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วแกก็เป็นผู้รักษาประตูอยู่ด้วยก็จะรับหน้าที่ตำแหน่งตรงนี้ไปด้วยนะครับขณะเดียวกันแมตต์ลอก็อัปเดตล่าสุดเรื่องจาดอนซานโชครับก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่จาดอนซานโชสามารถกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์นี้และเชื่อว่าเขาอาจจะมีชื่ออยู่ในทีมสำหรับเกมที่เยือนเลสเตอร์ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่ากาเบรียล ซาโลนีน่าครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเชลซีที่ปล่อยให้กับบาร์นสลีย์ยืมตัวไปใช้งานเนี่ยจะไม่ได้ลงสนามประมาณ6สัปดาห์เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่นิ้วมือนะครับ อีกคนหนึ่งที่ถูกปล่อยยืมแล้วก็เงียบไปเลยก็คืออามาโด โบรยาครับก็ยังคงรอการเดบิวต์ให้กับเอเวอร์ตันเจอปัญหาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับทางเอเวอร์ตันเนี่ยหวังว่าเขาจะกลับมาลงสนามได้เร็วๆนี้หลังจากสามารถซ้อมได้บางส่วนแล้วในช่วงเบรกทีมชาตินะครับโค้ชดวงแตกนะครับแม่อุตส่าห์ย้ายไปอยู่เอเวอร์ตันแล้วปรากฏว่าเจ็บตลอดนะโบรยานะครับขณะที่เดอะไทมส์ครับรายงานว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกกังวลว่า เทคโนโลยีจับล้ำหน้าแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับอาจจะไม่สามารถนำมาใช้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้เนื่องจากระบบยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบนะครับก็ระบบนี้ถ้าใครจำมาได้คือที่มันมีกราฟิกขึ้นมาแล้วก็ให้เห็นชัดเจนว่าล้ำปลายสตั๊ดอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่นะครับ ขณะที่เจมี่โอฮาร่าครับอดีตมิดฟิลด์ของท็อตแนมฮอสเปอร์ออกมาบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ควรขายคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเป็นอย่างยิ่งครับเพราะเป็นนักเตะระดับท็อปและเชลซีไม่ควรปล่อยตัวเขาออกไปในเดือนมกราคมผมไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะบ่นอะไรครับผมไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์แต่คุณก็ต้องยอมรับในฟอร์มของนิโคลัสแจ็คสันและโคพาลเมอร์ด้วย ขณะเดียวกันเจมี่โอฮาร่าก็บอกว่า เชลซีกำลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็อยู่ในจุดที่ดีในตอนนี้ดังนั้นเนี่ยตัวเอ็นคุนคูต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงมาให้ได้เขาต้องเผชิญหน้ากับมัน นอกจากนี้โอฮาร่ายังบอกว่าซานโชเนี่ยได้รับโอกาสที่เชลซีในการพิสูจน์ให้ผู้คนเห็นว่าพวกเขาในคิดผิดครับแต่ในตอนนี้เนี่ยเขายังทำไม่ได้ผมคิดว่าปัญหาของเขาที่เชลซีคือมีนักเตะในตำแหน่งนั้นที่ดีกว่าทั้งเปโดเนโตและมาดูเอเก้ซึ่งสร้างความแตกต่างได้มากกว่าเขา ขณะที่เจสันคันดี้อดีตนักเตะเชลซีก็บอกว่ามันจะไม่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเลยถ้าเอนโซ เฟร์นันเดสได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมกับเลสเตอร์เพราะถ้าคุณไม่ส่งเขาลงเล่นตัวจริงในเกมนี้แล้วคุณจะส่งเขาลงเล่นเมื่อไหร่กันนั่นคือคำถามที่น่าคิดนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนเอนโซฟอร์มจะกระเตื้องขึ้นนะครับแต่ก็อย่างที่รายงานไปเมื่อวัน2วันก่อนเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับเพราะว่าลาเวียเนี่ยไม่ได้เล่นให้กับเบลเยียม2นัดเลยส่วนไกเซโดกับเอนโซเนี่ยน่าจะมีอาการล้าจากทีมชาติค่อนข้างแน่นะครับขณะเดียวกันเจสันคันดี้ก็บอกว่าผมอยากให้มิไฮโลมูดริกประสบความสำเร็จแต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยเขาจะย้ายออกจากทีมไปแบบยืมตัวหรือเปล่าเพื่อโอกาสในการลงสนามกับทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ดาเรนเบนครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็บอกว่าด้วยแนวทางการเล่นของเชลซีในปัจจุบันดูเหมือนว่านิโคลาแจ็กสันน่าจะเหมาะสมกับทีมในชุดนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของอัลฟี่กิลคริสครับหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเราปล่อยให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมตัวไปนะครับเขาบอกว่ามันก็แค่ก้าวต่อไปสำหรับผมครับเชลซีมีทีมขนาดที่ใหญ่ผมต้องการลงเล่นในฤดูกาลนี้และนี่คือสิ่งที่ ผมจำเป็นต้องทำเพื่อตัวเองนะครับก็หายจากสารระบบไปเลยนะฮะอัปเดตให้นิดนึงว่าแกไปทำอะไรบ้างนะอัลฟี่กิลคริสจริงๆผมก็แอบไปดูไฮไลท์อยู่นะก็ผลงานโดยรวมก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ ขณะเดียวกันมีสถิติบอกว่าคู่หูเชลซีอย่างโคพาเมอร์และมาดูเอเก้เนี่ยเป็นคู่นักเตะที่สร้างโอกาสให้กันและกันเนี่ยรวมกัน17 ครั้งมากกว่านักเตะคู่ไหนๆในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีสถิติบอกว่ากองกลางใน5ลีกใหญ่ของยุโรปที่จ่ายบอลแบบ key pass มากที่สุดอันดับ1โคพาเมอร์เท่ากับคูรูเซฟสกี้นะครับที่12 ครั้งฟลอเรนเวียส11 ครั้งเจ้าเนเวส9 ครั้งไกเซโดบูโน่ เฟร์นันเดสวิตาลีจาเนลจูเลียนบรันต์แล้วก็ทาคุมิมินามิโนะพวกนี้ทั้งหมด8 ครั้งนะครับ ขณะเดียวกันก็มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มีรายงานบอกว่าโอลิมปิกลียงเนี่ยเตรียมตั้งค่าตัวของรายานแชกี้ไว้ที่30ล้านยูโรท่ามกลางความสนใจจากเชลซีและลิเวอร์พูล ขณะที่ Sky Sport ก็รายงานว่าแพทริกดอกูครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเลเช่เนี่ยซึ่งได้รับความสนใจจากเชลซีและสเปอร์เนี่ยอาจโดนขายออกจากทีมด้วยค่าตัว 40-50 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าเชลซีกำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเจ้าวิกเตอร์เดซูซ่าครับแบ็กซ้ายวัย 18 ปีของสโมสรซานโตส นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าโจชิมเดเซนกองหลังของฟูแล่มครับเป็นหนึ่งในชื่อที่ลิเวอร์พูลและสเปอร์พิจารณาดึงตัวมาร่วมทีม ขณะที่ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็มีรายงานจากเดอะไทมส์ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยได้แสดงจุดยืนสนับสนุนแมนซิตี้ในเรื่องของการต่อสู้กับพรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับกฎระเบียบของสปอนเซอร์ก่อนที่จะมีการลงคะแนนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ข้ามไปที่ฝั่งของข่าวแมนยูบ้างนะครับ มีรายงานว่าดูเบนอโมริมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดล้มเหลวเพราะเล่นอยู่ภายใต้เงาหรือว่าคือภายใต้ความกดดันจากมาตรฐานเดิมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาโดยตลอดแทนที่จะนำสปิริตของเซอร์มาใช้ในการเล่นนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติที่อาจจะยังไม่เปลี่ยนอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูครับว่าแกเนี่ยจะ control ทีมให้อยู่ในมือของแกได้หรือเปล่านะสำหรับทาง รูเบนอโมริมนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเท่าที่ เข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับมีรายงานจาก Defensa Central อันนี้ผมว่าตีไว้เป็นลือและสื่อจากไหนก็ไม่รู้นะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยนะครับตอนนี้มีรายงานว่ามาดริดให้ความสนใจนะครับแล้วก็ สนใจเอนโซ เฟร์นันเดสแล้วก็เชลซีเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่120ล้านยูโรนะครับข่าวนี้นี่ตีไว้เป็นลือได้เลยส่วนในสเปนครับรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายเงิน 66.7 ล้านปอนด์ก็ตีไว้70ล้านยูโรนะฮะซึ่งมากกว่าค่าฉีกสัญญาเล็กน้อยเพื่อเซ็นสัญญากับทาเคฟุสะคูโบะนะครับอันนี้ก็ตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็มี รายงานเพิ่มเติมว่าไบเยิร์นมิวนิกนะอันนี้เป็นสื่อที่เชื่อถือได้ครับรายงานจากฟอเรียนเพเทนจากคริสเตียนฟอลครับขออภัยบาเยิร์นจะไม่ต่อสู้กับลิเวอร์พูลในดีลของโอมาร์มามูชครับ ก็บาเยิร์นมองว่าค่าตัว 50-60 ล้านปอนด์เนี่ยของมามูชแพงเกินไปสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วมี Daily Mail รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบอร์ดบริหารนะครับก็ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการดึงตัวจาเรตแบรนเวตในเดือนมกราคมนี้นะครับซึ่งถ้าจำกันได้เนี่ยแมนยูนี่มีข่าวกับจาเรตแบรนเวตเนี่ยมาโดยตลอดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มันก็เงียบไปนะครับที่เหลือก็ดูแล้ว ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับข่าว เรื่องการซื้อขายย้ายทีมเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมสามารถไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ